นี่กะอย่างแรกเลยเนาะพี่น้อง ต้องมีต้มซับฉ่ายนั่นเอง นี่เจ๊ฮัดเป็นคนต้มมื้อนี้ แล้วกะมีอันนี้สาคูเอาไว้ต้มใส่น้ำแดงเนาะพี่น้อง ใส่น้ำตาลนำ แล้วกะมีส้ม แล้วกะมีหมู หมูต้มเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ไหว้ เดี๋ยวไปเบิ่งหมากไม้กันว่ามีหยังแหน่ นี่คือขนมเทียน ขนมธูป ขนมเทียนนะพี่น้อง นี่ก็คือขนมถ้วย หมากกล้วย แล้วก็อันนี้ แล้วก็เส้นหมี่ หมากพร้าว หมากนัดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ แล้วก็ขนมอันนี้ บ่จักชื่อ หมากไม้ แล้วก็มีแอปเปิ้ลนำเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ตู้เย็น นี่มันส้มโอเด้อ แตง เคนตาลูปนั่นแหละพี่น้อง นี่คือขนมเป็นสิริมงคล นี่กะขนม ขนมไข่เนาะพี่น้อง ดอกไม้งามๆ ไก่ เป็ด สาม